เอาเลยครับ ตอนนี้กับเกม Dead by daylight moblie กันด้วยนะครับ ตอนนี้กับตัวละคร Ghostface นั่นเองนะ ไม่เข้าใจเกมเหมือนกันนะครับ กดตัวอ่อนๆทีไรเนี่ยเจอตี้สี่บ่อยๆนะครับ กดตัวแบบเก่งๆไปเนี่ยตี้สี่นี่กดแทบไม่เจอเลยนะ แถมยังสุ่มได้ด่านนี้อีก โอ้โห ผมนี่แบบไม่รันเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยอยากสุ่มเจอแล้ว ถ้าเล่นเดินตีอ่ะใครมองเตะแตกวะ ปล่อยไว้ก่อนนะ ผมโซนโทเทมก่อนแล้วกันนะ แบบเกิดแย่มากอ่ะ เอ้า เฟิงหมิน อยากจุกมากๆ เฮ้ย มีคน ไม่ได้เตรียมตัวก็เอาไปก่อนหนึ่งแผล ผมไม่อยากไล่บ้านเล็กเลยอะแต่ว่ามันโทเทมผมอยู่ตรงเนี้ย ผมก็ต้องไล่คนเนี้ย ไม่งั้นโทเทมผมไปแน่ ยังไงจังหวะนี้ปิด stealth มาเลยแน่ดูดก่อนดูดก่อน โอเค ดูดได้เยอะจัดเลยนะ เดินตามมาเดินตามมา เฮ้ยกดดูไม่ติด อู้อะไรเนี้ไม่เต็มเลยจบละ เดินมาต่อ ดูดเกือบเต็มแล้วอีกนิดเดียว ยังไงจังหวะนี้เอ้ยโดดเบาๆกลับ อุ้ย โอ้โห ตีหน้าต่างไปก่อนหนึ่งที เดินตามมาจังหวะนี้ยังไง อีกทีเดียวล้มแล้วนะตอนเนี้ย วิ่งเข้ามา หลอกไฟ อ้าวโอ้โหคนนี้เขาไม่หลงด้วยอ่ะ เอาเรื่องเกิน เดินอัดมาอย่างนี้ยังไง เสียไม้นะผมบอกเลย โดดหน้าต่างไม่ทันหรอก เรียบร้อยพับไม้ไป กระทืบ มันลดเร็วจังวะไอ้หลอดสีแดงๆอ่ะเขาวนบ้านเล็กผมสองรอบนี่ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วเหรอมันกี่วิเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดินตามมา โอ้แล้วรอบบนนี้โอ้โห เห็นตัวรอบบนยาวต่างหาก บนไปประมาณนี้ ยังไง โอ้ไม่พับด้วย สุดเกินคนเนี้ย ต้องทะลุแล้วปะโอ้ไม่ทะลุหมดแล้วอ่ะ โอ้โห ย่อใส่ อย่างนี้ผมไล่คนอื่นนะ คนนี้ดูจะแบบจุกเป็นจัดเลยอ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกที่สี่คนมันจะจุกเป็นอย่างเงี้ย ผมมาเอาก่อนเลย เพราะว่าต้นเกมก็มีเคสคนหนึ่งแล้วมาโดนตีฟรี นี่ไง คนจุกไม่เป็นของทีม โอ้ห้าวเกิน เอาอีกทีจะ72ใครครับฮัลโหล เฮ้ย วิ่งลอกเกินไปเปล่า ก็ตีไปอีกที แล้วตาดำในบ้านเนี่ยคืออะไร ตาดำเนี่ยกระทางไม้มาเลยจังหวะนี้ เอาสะพายตีไปเลย ไม่ทันระวังตัว จะมาส่องไฟด้วย จังหวะนี้ยังไง แบกขึ้นมา เอ้ย ไฟฉาย เอ้ย ไวไปไวไป ไฟฉายแรงไปนะ เลยไม่หลุดเนี่ย แขวนไปจังหวะนี้เพิ่งได้แขวนเดียวเหลือ4เครื่องแล้ว แล้วด่านมันแบบสุดยอดเลยนะ ตัวเดินตีเล่นยากจัดอะด่านนี้เอาจริง เฮ้ย อะไรเนี่ย ตาดำนะ ตาดำ ใส่ตาดำมาฆ่าตัวตายช้าตานี้ อุ้ย ไม่โดน ไม่โดนเฟิงหมิน โอ้โห จบแล้ว คือตาดำปกติมันจะมองเห็นทั้ง sur และ killer มองเห็นกันเองใช่ไหม แต่ Ghostface เนี่ยเอฟเฟกคือเวลากด skill ติดตรวจไม่พบใช่ไหม ก็คือ sur จะมองไม่เห็นเราแต่เราจะมองเห็นเขาแทนนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราได้เปรียบไปจัด อ๋อวิ่งอย่างนี้อะไรเนี่ยตายยากวิ่งสวนตีล้มไป รอบนี้ผมจะหันหน้าเข้ากำแพง เอ้ยโอ้โหส่องจากไหนวะหน้า โอ้โหแม่นเกินไฟฉายบวก100ส่องแม่นจัดนึกว่าล็อกเป้า โอ้ต้องไล่คนนี้ใหม่แต่ไม่น่ายากนะคนนี้ลายวิ่งไม่ดีอ่ะ ไม่เหมือนเฟิงหมินอะอันนั้นวิ่งดีจัด อันนี้ลายวิ่งแบบวิ่งเข้าไปทีเมื่อกี้ก็รู้ละน่าจะไล่ไม่ยาก โอ้โดดจริงเลยเหรอไม่มีเล่นเชิงเลยโอ้โหจังหวะนี้ยังไงปิดไฟอยู่นะบ้านเล็กอ่ะปิดไฟก็หลอนอยู่อ่ะเอาจริง ยังไงแล้วคือผมเห็นตัวเขาตลอดเวลาถ้าเขาหันมามองอ่ะ หลอกมาเรียบร้อย ก็ตีล้มไปเลยจะ72อีกแล้วรอบนี้ไฟฉายมาไม่ทันแน่นอนครับแขวนไป โอเค ต้องโซนครับผมบอกเลยไม่งั้นไม่ไหวจริงผมว่า เจอตีเล่นเนี่ยยังไงก็ต้องดึงโซนอะ ขืนเครื่องเราจะไม่โซนแต่ยังไงผมก็ต้องโซนอยู่ดีอะ เฮ้ยคน เฮ้ยบนเสาอย่ามองดิอย่ามองเดี๋ยวเตอแตก คน มองเตอแตกไปก่อนโซนต่อครับโซนต่อบอกเลยงานนี้พยายามมองรอบๆไปครับ เนี่ยเราโซนนะต้องมองรอบๆไปตลอด นี่ไงมาแล้วอย่างนี้หลอกไฟมา เรียบร้อยได้ตีกันแล้วทีหนึ่ง ยังไงเฮ้ยวิ่งลายนี้จะเข้าไปเทรดเลยเหรอโอ้โห จะเข้าไปเทรดเลยก็เกินไปเปล่าล้มแทนไปก่อนละกัน อันนี้น่าจะมีบอลโล่นะถ้าไม่มีไม่กล้าเทรดหรอก ขืนไม่มีเขาคงมีแทงหลังดีแหละเพราะเล่นลอรี่ด้วยนะ เดินมาจังหวะนี้ แขวนคนนี้ก่อนครับ โอเคเรียบร้อย เครื่องนู้นไม่ล็อกนะแสดงว่าปั่นอยู่นู่นกันไอ้นี่รอยเท้าใครเนี่ย ผมเดินตามรอยเท้านี้ไปแล้วกันนะ เดินมาอุ้ยเครื่องเสร็จทีแหลกทีเลยจะเชื่อจริงๆเลยเกม เฮ้ยฮิวกันอยู่ข้างบนฮิวกันอยู่ข้างบน ไม่รู้ตัวนะไม่รู้ตัวตาดำฆ่าตัวตายอีกแล้วผมบอกเลย ก็เล็งลอรี่โดยเฉพาะจังหวะนี้ เฮ้ยเฟิงหมินเฮ้ยเฟิงหมินวิ่งล่อเกินไม่หลงกลหรอก เฟิงหมินนี่ไข่วะเล่นโคตรเอาอะมีการวิ่งล่อเลยนะเพื่อให้คนนี้แบบมุดหลังผมไปดึงอะ แต่ผมเดินติดไงเมื่อกี้ผมเลยรู้แล้วตอนขึ้นมาเห็นเป็น3คนอะแต่อยู่ๆเหลือ2ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคงต้องอยู่ข้างหลัง มาวนอะไรรอบนี้เนี่ยเพื่อนไม่มีไม้เอ้าเมื่อกี้มันเป็นรูทะลุผ่านได้วะไม่รู้เลย ตายยากมีไหม ตายยากพอดีจ้าจังหวะนี้เอ้าไม่มองหลังนะไม่มองหลังไม่มองหลังอย่างนี้เดินออกมาเลย ไม่มองหลังอย่างนี้เดินออกมาเลยก็ตีล้มไปดึงไม่ได้ยืนบล็อกครับยืนบล็อกดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ จะ72อีกแล้วจะ72อีกแล้ว ผมยืนเฝ้าคนนี้ก่อนยืนเฝ้าคนนี้ให้ตายก่อนแป๊บนึงนะจะตายแล้ว ยืนเฝ้าก่อนโอเคเรียบร้อยแล้วนะ ผมเอาคนนี้ไปแขวนก่อนละ เรียบร้อย กระทืบไม้ไป อีกคนเขาวิ่งไปดึงแล้วนะ เห็นอยู่ ตาดำมองแล้วดึงเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ต้องปิด stealth ยังไงจังหวะนี้ ตาดำวิ่งออกมาอย่างนี้ยังไง ผมหาอีกคนก่อนดีกว่าเพราะว่าตาดำจะไล่เมื่อไหร่ก็ได้ละ เอ้า ฮิวอยู่ตรงนี้เห็นเลยนะจังหวะเนี้ย เฮ้ยเห็นว่า มีคนเขามองหน้าประตูบ้านอยู่ตายยากสวนอะไรล่ะครับอย่าหาเล่นนะตายยากสวนนะ ยืนรอพับไม้ก็พังไปเลยจังหวะนี้ เดินตามมายังไงจูเก่งแค่ไหนเหลือคนเดียวก็เท่านั้นแหละเครื่องมันไม่เดินแล้วตอนนี้เหลือตั้ง2เครื่องหลอกไฟมา วิ่งยาววิ่งยาวกระโดดต่างข้ามมาเลยจังหวะนี้ยังไงปิด stealth ไล่ครับปิด stealth ไล่อันนี้เดินดักเลยดีกว่า เฮ้ยพับรอเลยเกินไปเปล่า ไม่วนแล้ว เอ้าไปไหนเนี่ยเอ้าไปทางนู้นเหรอโอ้โหเมื่อกี้ก่อนก้มลงพับไม้ผมเห็นเขาจะออกขวาไง มีการหลอกด้วยไม่ระวังตัวตายยากสวนอีกแล้ว เรียบร้อยครับ แขวนไปจังหวะนี้ เอ้า หลุดฮุกเหรอไม่ใช่ 4% โอ้โห เล่นเก่งแล้วยังมี 4% นี่โคตรเวอร์ โอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย เห็นรอยเลือดไงหลอกมา เรียบร้อยพับไม้แน่วิ่งไม่ทันหรอกเรียบร้อยครับ หลอกกระทืบไม้ ไม่หลง หลอกรอบนึง เรียบร้อยแต่เขาวิ่งเข้าไม้ทันอยู่ดีว่ะ เขามีตายยากอีกอ่ะเอ้ยไม่หลงด้วยโอ้โหจริงๆก็หลงแหละแต่พับทัน ยังไงจังหวะนี้ยังไม่วิ่งออกว่ะ เฮ้ย แล้วคนนี้ตายแล้วไงคือไม่รู้นะว่าหลุมเกิดไหนอ่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องวัดกันเลยผมต้องโซนอ่ะห้ามให้เขาออกถ้าผมกระทืบไม้เขาวิ่งออกไปผมกลัวเขาเจอหลุมว่ะ เอ้ยไอ้นี่มันเอาคืน ผมต้องโซนผมต้องบีบเขาไม่ให้เขาออกไปจากแมนนี้ ถ้าเขาออกเขาต้องล้ม หลอกไฟมา เฮ้ย เรียบร้อยมีคนหลง ก็รอบนี้ก็น่าจะจบจริงๆแล้วนะครับก็ถ้าไม่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ อ๋อเฟิงหมินคนนี้คือ global เองเหรอผมเห็นใน TikTok อยู่นะเห็นคนในทีมบอกมาว่าวันนี้นี่ใน TikTok นี่72โหดนะ ก็เจอตัวจริงแล้วนะก็ถือว่าของจริงนะคนเนี้ย แต่เพื่อนในทีมเขาอาจจะแบบเล่นไม่ได้แข่งอะไรกันเนี่ยผมก็เลยชนะได้นะก็ GG แล้วกันครับผม